สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับจารึกครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัย เมื่อวานเข้ามาไม่เจอครับ นะฮะ วันนี้ก็ มาครับ เมื่อวานที่เอามะม่วงมาให้นะฮะ นะฮะกะละมามาแล้วครับ มาถึง
มายังไงเนี่ยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยลูกชายมาด้วยล่ะ
เอ่อเอาไว้บ้านมั่งก่อนครับ
เมื่อก่อนไปทัวร์แขกอยู่เชียงใหม่ หมอน้องพันธุ์ต่างๆฉีดยาไอ้บำรุงให้ ฉีดยาบำรุงแล้ว
มะม่วงที่เอามาให้เมื่อวานนะครับ วันนี้เขาเพิ่ง
ตัด
เข้าเอามาให้ได้ครับ
อย่างนี้เรา
โตมันก็เลยขยายเหรอ
เออมันขยายตามสูตรเลย
เกิดจากการฉีดยาบำรุง
ไอ้หวานบอกชยพลมาแอบกินแล้วเมื่อวานแล้วบอกกันไปแล้ว
ตอนนี้
อ๋อ
แล้ว
เออ ให้พลแอบกินไปวานแล้วก็เลยเหลือเท่านั้นนะพ่อคุณ แบ่งให้ลูกก่อน
ยังเอามาไม่หมด
<laughs>
มากี่คนนะ
สองครับ
ไหนอะ
ผมเดินขึ้นหน้ามาลงไปแล้ว
นะคะยังเอามาไม่หมดเพราะว่ามา
ปล่อยทิ้งเลย อีกคนนึง
ปล่อยปล่อยเลยครับ ปล่อยทิ้งเลย หาไม่เจอนี่หาไม่เลย <laughs>
โอ้เกิดเอาเอาตัวเล็กมาด้วยสวยเลยเนี่ย
อ่า
ว่ากิน
ช้างอุทัยนะคะแล้วก็เมื่อก่อน
ก็ต้องเอามา
วานนี้แต่หลายวานนี้ก็มาเข้ามาอยู่ในป่าได้ถ่ายกันในป่าได้สวย
สวัสดีพี่ลาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะมาแล้วก็
ก็ถ้าเอามาก็ต้องปล่อยไว้นี่เลยครับเนี่ย
ไปที่ไปทัวร์แขกอยู่เชียงใหม่
อยู่
ดูเดี๋ยวพี่เขาบอกเรา
เมื่อก่อนทัวร์แขกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่เอราวัณรีสอร์ทกับบางช้าง
อื มยืน
ก็
อย่างใหญ่ครับ
เอราวัณนี่ตรงนี้
กินมะม่วงครับ เอามะม่วงมาฝาก
แต่เขายุบไปแล้ว
ใช่
เอฟ ซี เอฟ ซี เอามะม่วงมาฝากครับ
มานี่มานั่งโต๊ะเรานี่
ก็ดูแล้วจะเต็มเต็มตรงนั้นนะ อ่าโทรศัพท์ไม่พอใส่ครับ ระยะนี้นะครับ พอดีเลย เต็มโทรศัพท์
สาวมาถึงเป็นงานสะดุดเนี่ยมันไม่รู้จะลุกได้หรือเปล่า ขาน่ะนั่งอยู่เนี่ย
อืมเป็นป่าเลยเนาะตรงเนี้ย
อยาก เป็นป่า
เนี่ยฮะได้ดูแล้วครับผม
ของ
เมื่อวานเขาเอา
เป็นของนั่น
ข้ามน้ำ
เอาพี่เนี่ยมันนี้
สวัสดีจ้ะ
ข้ามน้ำกลับขึ้นมา
ก่อนเป็นของบริษัทไม้อัดไทย
นะฮะมาอยู่นี่
อ๋อ
ขายแต่ต้องไม่ได้เลย
แต่จนเจ็ดได้
ตอนนี้มัน
อืมมันยังเป็นป่าแบบว่าโอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
ตรงนี้เฉพาะที่เขาว่านั้นสี่ถึงห้าไร่ แล้วฝั่งโน้นฝั่งบ้าน
ของพ่อจะ
ดู
ที่ของพ่อเขา
แรกที่กบอะดิ
เนี่ยนั่ง
กบ กวัดเลยตรงนี้
เนี่ย พื้นที่ยังเหลือเยอะครับ
คือไปไหน
ยังเหลือเยอะครับ โอ้โห
นี่ค่ะเดี๋ยวทักเพจ ทิ้งไว้ได้เลย
ได้ดูกันเต็มๆครับ
ของเราไม่ไปเรียกร้อง
เข้ามาให้
ก็มาให้เอง คนที่ฟังกระต่ายเคยมาให้ทุกปีนะ ไม่รู้เงียบไปยังไงเลยเนี่ย ก่อนก็มาทั้งกล้วยสับปะรด
บอกว่าชอบวิธีการเลี้ยง
แตงโม
ฟังควานอะ
ทำไม
บอกว่าชอบวิธีการเลี้ยง
ถ่ายตัวนี้ด้วยสิล่ะหวาน
ไม่ชอบเลย
<laughs> ตัวนี้เป็นคนมาย้ายเหมือนกัน
นี่ อยู่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยากกว่าจะ
ล่ามล่ามล่ามเลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เข้าแล้วเด็กยากเลย
ไม่ได้ยืนลงครับ
ตกยังบอกวันส่ง นั่งก็ตก
นั่งได้ค่ะนั่งตรงขาก็ได้ได้
เดี๋ยวให้กินเสร็จแล้วจะนั่งให้ดูบอกเลย
กินวังก็ได้
อ่ะมีหน่อยเอาไว้กูหน่อยนึง
เมื่อคืนก็นึกจะย้อนกลับมา
ดีค่ะไม่ไม่มี
ฝนมันลงตกด้วยตอนแรก
ก็ขี้เกียจเลยครับ
อ๋อฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉีดแล้วครับ
มันเป็นยังไงไหม
ก็เขาห้าม เขาห้ามสามเดือนนะ
การมีการมีมุก
งงเลย เออไม่ใช่เมื่อเช้าดูข่าวตำรวจฉีดไปสามชั่วโมงเนี่ยเดี้ยงเลยอะ
อ่าอันนี้ผมผ่านมาแล้ว น่าจะสี่สิบแปดนะครับสองวันแล้วน่าน่าจะโอเคแล้วครับผมอะ เออ เขาฉีดเข้ากล้ามเนาะเขาก็เลยไม่ไม่อยากให้ใช้กล้ามเนื้อเยอะ ก็ ก็เบาแล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับ
นั้นได้กี่วันละยี่สิบกว่าวัน ได้เนี่ย
อีก <laughs> ไม่เป็นไรถ้ายี่สิบวันตายก็ตายครับ ไม่เป็นไรละ
กัน
เขาว่าไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัว
ฝากใช้พ้นด้วย ตายอะ
เออไอ้ตัวที่จุฬาภรณ์เอามานะที่ว่าเป็นที่ของไอ้ ซีพีเหมาไปหมดเขาว่าวัคซีนตัวนี้ดีฉีดไม่มีอาการข้างเคียงเลย แต่ไม่ถึงเราซีพีก็เหมาหมดเลยไง
นี่ครับย่างใหญ่ครับหน้างวง
มันน่าขาดว่าต้นใหญ่
หัวเขาสูงครับ
ใช่ใช่
หัวเขาสูง
ก็โรงงานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ราชบุรีอ่ะปิดเลยสี่วัน ก็ดูที่ที่มันบอกว่า
งวงใหญ่ขาใหญ่ครับ
มันติดเองจากตรงนี้ไม่เห็นไหมน่ะ
น่าจะเข็นมาด้วยคงเสียดาย
ข่าวอะไร
ไปส่งทั่ว
วันนี้
เออ
อะไร
เข็นมา
มะม่วง
มาปล่อยไว้เนี่ยย่าเที่ยวนะ
ไม่ ไม่สลดใจเท่า
เมื่อวานนึกว่าอยู่นี่ที่เข็นมากะว่าเข้าถึงไงวันนี้ก็เลยไม่ได้เข็นไง
ขาขาด
น่าเสียดายหวานก็วานมากันได้ก็ดีเลยละ
เที่ยงคืนเมื่อคืนเนี้ย
มาก
รถชาร์จอยู่ฝั่งนู้นไงเอาข้ามมาเมื่อวานตอนเย็นเอาข้ามมาไว้ไว้ที่ฝั่งนี้
จนถึงบ่ายสองของวันเนี้ยไม่ ไม่แต่งไม่เติมไม่ต่อขาอะไรให้ใช้หมดให้เด็กตายไง
ที่มาตอนเย็นนะนะเมื่อวานเอาข้ามเอาข้ามนะ
เด็กก็ไม่แต่มันไม่เคยรู้
แล้วเนี่ย ลุยลึกอะโตโตตอนที่ตายอะโตยัง
อุ้ยได้สองปีแล้ว
ตัวใหญ่อย่างนี้ไหม
โครงสร้างใหญ่
แต่แต่ยังไไม่เห็นโครงนี่เพราะว่ายังแค่สองปีกับ
เพราะ มันแค่สองปีอ่ะเพราะว่าเขาไปเขาตายอยู่ที่เมืองกาญเขาไปมีเมียเมืองกาญน่ะ
บอก ตัวเท่าตัวเท่าชายพลแล้ว
สองปีค่ะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบนั่นละมั้งที่ตาย
เออเกือบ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 เข้า
เป็นอะไรตาย
ไม่ใช่เกือบเท่าแล้วก็
มันเป็นโรคโรคกระดูกผุ
ทั้งสองตัวเลยนะ
เป็นโปลิโอ
ตัวหนึ่งทางอีกตัวพวกกันเหยียบ
พวกกันเนี่ยไม่ใช่พวกเราใช่ไหม
ประมาณนี้
อ้าว ไม่อยากให้ใครลอกเกินหน้าใช่ปะ
อีอีตัวที่ตายที่ลูกอีโม่ที่ไอ้ชายเลี้ยงไง
อ๋อ
ก็
เออใช่ว่ะ
พอดีเขาเปลี่ยนขวานไง
อืมอืม
มันก็ไปล่ามใกล้มันเป็นกลางคืนก็ไม่หายมันก็นึกว่าแม่มันสิ ไปย่ำซะแบนเป็นเหมือนไอ้ข้างบนมันมีลมเลย
เปรี้ยวไหมน่ะลองว่าพี่สาวยังลองยัง พี่สาวไม่ไม่กินของเปรี้ยว ใช่ ตั้งแต่มีไอ้หวานวันใดไม่เคยเลย ที่จะมาแพ้ท้องแล้วพูดถึงว่ากินไหมก็กินแค่ชิ้นสองชิ้นถ้าเขากินกันนะนะแต่จะมาให้นึกอยากกิน
อือหือ
แล้วก่อนนะชอบกินส้มตำอะไรเงี้ยนะ
หมดกันไว้ฮะ
คนเดียวก็ตำกินมะขามก็ตำกินกับข้าว
ที่เทออกไปยันนู้นนะเนี่ยไล่ออกไปยัน
แต่เมียแพ้ท้องไอ้หวานเนี่ยไม่กินเลย
เกือบปกเล็บเลยนะกองเลย
ชื่ออะไรนะชื่อที่ ที่ลึกทับอะ
ตาย
ตัวเมีย
เบนเทน
วันเพนกับ
ไอ้ กาโม่
กาโม่
กาโม กาโมช้างน้อยแสนรู้ด้วยนะ
โอ้กาโบนี่แฟนของไปไอ้จารึกก่อนเลย
เออ เมียแรกเมีย
กาโม่กับวันเพน
เมียแรก เมียสองนี่วันเพ็ญ โอ้ได้ก็พอได้อยู่นี่ว่าเจ้าชู้นี่ว่าไง
อ้าวโซ่ตายหลายปี
ซับนี่ควายไอ้เอควายช้างนี่นั่นนะไม่เกี่ยว
ใช่
ซับอะ
อ่าทาง ผู้ใหญ่สมปัญญาหนองคาย
อื้อหือไงครับ
น้องขายก็รู้อุดรนะนี่น้องเอ้ย
รูปร่าง
นามสกุล
เนี่ย
เออว่ะอุ้ยไอ้หลังอะมั่วว่ะกูก็เลยเพลินไปก็มึง
รูปร่างครับ
ไอ้น้องขายอ่ะน้องขายก็ติดติด
ไปบ้านได้อะไรมัน
อุดรนู่นที่อุดรน้องขายนู่นที่
เนี่ยเราฟังเพลงเยอะ
ใช่
ฟังแม่โค้ง
อยู่อยู่ในป่าไม่ได้เย็นนะเนี่ย ลมไม่พัด
เรานั่ง
ไม่กินแล้วมันไม่กินหรอก
โอ้โห นั่งเฉย
เที่ยง
วันไหลมีจะต้องตัวที่ไหลคู่กันนี่โอ้โหวันนี้สนุกเลย จะรู้เลยว่าชอบเด็กไม่ชอบเด็กจะรู้เลย
<laughs>
เออเสียดาย
ตั้งแต่ก็
ไม่เคยมาคู่กันสักทีนะเฮีย
เออมาปล่อยคู่กันเนี่ยกิน
ลอย ใช่
มะม่วงด้วยกันเนี่ยนะ
เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ใส่แล้ว
เขาไปวิ่งวนรอบนี้เลยพี่นะ
หุงข้าวก็ต้องใส่แล้วเช้า
ดูใจก่อนครับ ดูใจจารึกก่อนชอบเด็กเปล่า
เอ๊ะแต่มัน
ต้องมาลองดูถึงจะรู้
แต่ตอนนั้นก็มีนะช้างที่มาจากนู่นนะนะ
แค่นี้ ถ้าเกิด
อ่า
ที่
ถ้าเกิดมันทำเนี่ยต้องแอบเอาเอาเอาล่ามแล้วก็
ไม่ทำ
ก็มีมาอยู่
แอบแอบมองดู
ไม่ได้ไม่ได้ต้องขี่ให้มันนั่นก่อนไป
ถอยถอยหลัง
ต้องแค่อยู่ในกันโน่น
ปล่อย
เอ
เฮ้ยมาอัดลามมันไม่ได้
อจับห้างออกเลยจับ
กัดหาง
หางชี้เปล่า ขี่แล้ว
มันโดยมากที่ช้างพวกนี้ถ้า ท่านไม่ชอบแม้อะไรถ้าไม่มีคนอยู่นะมันจะกัดหาง ไม่ได้แล้ว
มันมี
มันช้างหางด้วนนะดูนี่เหมือนอะไรเหมือนก็แง่เหมือนท่อนไม้ไปแกว่งอยู่น่า
ถ้าพูดโอ้โหดู
ตัวถึงกี่
เกลียดอยู่
ถ้ามันชอบอ่ะตอนเนี้ยมันจะติดมันรักยิ่งกว่าแม่มันอีกนะ
อันนี้ไม่แน่ใจ ว่า คือหลักๆเลยนะคะช้างตัวหนึ่งจะ
ไอตัวใหญ่ก็ชอบตัวเล็กตัวเล็กๆชอบตัวใหญ่ไม่
ต้องการอาหาร
ติดกันอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย
เหงาอ่ะก็เหมือนมันอยู่ด้วยกันนะ
โอ้ยแต่เนี้ยนะ
คือจะมีประมาณ
อือหือนัวเลย
ออกติดกันนี่โอ้
กันไม่ได้ละ
สองร้อยกิโลนะคะต่อวัน
โหลำบากเลย
ออกจากกันไม่ได้เลย
กับช้างเมื่อก่อนเนี่ยตาประผูรู้จักตาแจ๋วไหมล่ะไทโรรู้จัก
ไม่รู้จักอะ
ติดไอ้ลึกอะ แค่แขกเรียกเรียกจะลึกครับลึกไอ้ลึกครับแล้ววิ่ง
พูดมาน่ะเลย
แขกอยู่บนคอไอ้บนแยงนะไอ้เทศกันนั่งอยู่บนคอผาวิ่งเลยไม่สนใจหรอกวิ่งมาหายลึกเนี่ย โอ้ติดเป็นหาเป็นเหวเลยโอ้โห
ติดกัน แยกกันออกกันร้องห้ากันให้เอ็ดเลย
ติดทุกข์กันว่า
ไปงานก็ไปด้วยกัน เข็นไปสองตัวไปสิบล้อเข็นไป แยกออกกันไม่ได้
พวกคนลิงมันไม่เป็นธรรมชาติเวลามัน
เรื่อยๆค่ะยังมีอีกเยอะเลย
อะไรเอาโควิดของก็ดีเคยจับ
โอ้โหในกล้องใหญ่จริงๆ
ใหญ่ก็บอกผมถึงยืนไกลไง
อืม
ถึงร้อยกิโลนะคะ
แต่ว่ามันใช่ มันใช่ภาพตั้งอย่างเดียวเลย
มะม่วงทั้งหมดจริงๆสามร้อยกิโล
เขาไล่เขาต้องตั้ง
ทั้งหมดสามเชือกนะคะ
อ๋อก็ไหลไหลตั้ง
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่สูงกว่าเขานะครับ ที่เราสูงกว่าเขา ด้านข้างครับ นี่ก็เป็นต้นงิ้ว นะครับ ต้นงิ้ว ที่เขาเอาลงครับ เขาคง ช่วงที่เขาแห้นเปลือกอ่ะมันคงคงคงจะเปราะบางไปหน่อยครับ ที่นี่เป็นสวนป่าธรรมชาติครับ นี่ฮะ เหมาะครับที่นี่เขา เขาล่ามทิ้งไว้ที่นี่เลยครับวันหนึ่ง
แล้วเอา
นะ
ช้างช้างเข้ามามันเจอด้วย บ้านหนึ่งไม่ต่ำกว่าบ้านห้าหมื่นบ้านละสี่หมื่นบ้านละสาม
<laughs> กินมะม่วงครับ ที่เราหามาให้วานนี้
บ้านละสามหมื่น
ที่ เอฟ ซี ฝาก
แต่ละบ้านอะไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
พ่อเชพลหาครับที่เราหาวานเนี่ย
บ้านไม่ต่ำกว่าสาม
เราก็สั่งซื้อมาให้เขา นะครับ
เพราะบ้านอันนี้มิ้นก็สามเชือก
เพราะว่าแถวนู้นนะสวนเราเยอะครับสวนหุบปตาดที่เราที่เราบอกว่าเราเคยไป ไปส่งหมูทางครับแถบนู้นนะสวนได้เยอะครับ
นอนแค่ประมาณแค่สองสามชั่วโมง
เลยหาได้ครับยังพอหาได้อยู่
ไม่เยอะ
นะ
นอนแค่ประมาณ
ก็ ฝากรับชมด้วยครับผม
ง่ายท้อง
กับจารึกครับ ช้างใหญ่เมืองอุทัย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ